สวัสดีครับ วันนี้ชัดก็จะมารีวิวเจ้า Hyundai H หนึ่ง นะครับผม เครื่อง สองพันห้า ดีเซล เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผม ชัดก็เก็บงานเพิ่งเสร็จนะครับ นี่นะครับผม นี่เป็นโฉม เอ่อเขาเรียกว่าโฉมดีลักซ์แล้วนะครับผม นี่นะครับ สีรอบคันสวยนะครับ นี่นะครับ ฟิล์มติดใหม่นะครับ เป็นดำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับผม นี่นะครับ นี่ยางพิลลี่นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ สีรอบคันสวย ขัดเคลือบสีมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ Hyundai Touring นะครับผม มีกล้องถอยด้วยนะครับ นี่นะครับ กล้องถอยหลัง นี่นะครับ นี่ ใครหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้เป็นตัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผม นี่นะครับ นี่สภาพสวยเลย ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนรถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ มาดูตัวจริงกันได้นะครับผม อ่า ภายนงภายในสภาพสวยเลยนะครับ นี่นะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับผม เบาะหนังนะครับ ไปซักสปามาหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อ่า เดี๋ยวลอง นี่นะครับ ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม มีจอ Android ตรงกลางนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำหมดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มเติมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกัน ประตูข้างนี้เมื่อกี้เปิดเล่นนะครับ ปิดไม่สนิทนะ อ่า นี่นะครับ เบาะสภาพสวยเลยนะครับผม เบาะมีสี่แถวนะ อันแถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แถวสี่นะครับ นี่นั่งได้สิบเอ็ดคนนะครับผม เบาะสภาพสวยเลย มีแอร์ราวนะครับ นี่แอร์หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับ เย็นทั้งหน้าทั้งหลังแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ภายในเบาะคนนั่งก็จะเป็นนี้นะครับ ภายในเบาะหน้านะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่สภาพสวยเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดฝาท้ายดูกัน อ่า นี่นะครับผม อ่านี่นะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถไม่เคยชนนะครับ เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตไม่มีขยับเช่นกันนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ซอกเดิมอยู่ครบหมดนะครับ อาเปด นี่นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเครื่องแล้วดูเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้ารอไว้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกัน ชึบ อ่า เหยียบคลัตช์ด้วยนะ อ่า นี่นะ เครื่องสตาร์ทง่ายเสียงนิ่มนะครับ สตาร์ทเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรา ไปดูเครื่องยนต์กัน อันนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับผม นี่นะครับ นี่ไม่มีไอพุ่งนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้นะครับผม น้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำชาร์จ service maintenance มาให้หมดแล้วนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผม เครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเยิ้มนะ ดูได้เลยนะครับผม แห้งๆหมดเลยนะครับ แล้วก็ รถเดิมๆไม่เคยมีชนนะครับ ฝากระโปรงไม่น็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงเป็นของฮุนไดเดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่นะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่สภาพยังดีอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผม คันนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว Hyundai เอช วัน ปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลเกียร์กระปุกนะครับผม นะ รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ ซื้อเงินสดต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า นะครับ ไลน์เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในรถแล้วนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม กระจกใช้งานได้ครบหมดนะครับนี่ อ้าว ข้างนี้สวิตช์ไม่ดีนะ เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ อยู่ดีลงไม่ได้เฉยอ่านได้ละเนี่ย ได้ได้ละ แต่สวิตช์ไม่ดีนะ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ เนี่ยสวิตช์ไม่ดี เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ จอ Android นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เนี่ย นี่ดู YouTube เปิดหนังเปิดอะไรได้หมดเลยนะครับ เชื่อมบลูทูธได้นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำหมดนะครับ ไฟผ่าหมากใช้งานได้ครบหมดนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรนะสำหรับคันนี้นะ นี่ก็มีที่วางแก้วน้ำ นี่ หรือไม่ก็พับขึ้น เป็นที่นั่งก็ได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ อ่าเข้าเกียร์หนึ่ง รถขับง่ายนะครับผม ปล่อยคันเร่งก็ไป เอ้ย ปล่อยคลัตช์ก็ไปเลยนะครับ แถมเครื่องก็ไม่อืดด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดู แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ความลงความร้อนทางไกลหายห่วงนะครับ นี่นะครับ ขับดีมากเลยนะครับ ขับดีขับง่ายนะครับ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบเบรกดีหมดนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดี ไม่มีสั่นไม่มีกระพือนะครับ เบรกไม่มีเสียงดังนะครับ ตกหลุมไม่มีเสียงดังเช่นกันนะครับ ก็ถ้าใครหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ ผมฝากคันนี้ด้วยนะครับ ไว้เป็นตัวเลือกนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม